พูดถึงพี่ไพคิดถึงอะไรนะคะ คิดถึงความใจดีความใจเย็นแล้วก็ความมีน้ำใจของพี่ไพค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่พี่ไพจะทำงานกับพวกเรา ก็ขอให้พี่ไพมีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุข แล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์พักผ่อนมากๆค่ะ รักและคิดถึงพี่ไพนะคะ
ป้ากลับไปอยู่บ้าน ไม่ต้องทำงานหนักแล้ว ไปรอเลี้ยงหลานเป็นหลานย่าใช่ไหม ขอให้ป้ามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ อะไรที่เป็นอยู่ก็ให้หายไวๆเนาะทำงานกันมาหลายปีก็ เหนื่อย ใช้งานป้าเยอะมากนะครับ ก็ขอโทษด้วยบางครั้งไม่ค่อยได้ดูแลป้า แต่ดีแล้วแหละ เพราะว่าป้า จะได้ดูแลคนอื่นแทนสุสันไงเนาะก็ตอนนี้ได้ป้าได้กลับไปดูแลบ้านตัวเอง แล้วก็ดูแลลูกๆ และหลานๆอนาคตของป้าเองแล้ว ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ป้าไพเหรอครับ เอ่อป้าไพเป็นผู้หญิงที่ขยันทำงาน ผู้หญิงสู้ชีวิตคนหนึ่งครับ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นลูกที่กตัญญูมาก แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ขยันขันแข็งมากครับ เอ่อ อีกสิ่งหนึ่งที่ นึกถึงป้าไพก็คือ
เรื่องลี้ลับครับ
ถ้าพูดถึงป้าไพนะคะ ก็นึกถึง Professor ประไพค่ะ ประจำแผนกสูติกรรมนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะความสำเร็จของอาจารย์ แล้วก็สัตวแพทย์นะคะแผนกสูติกรรมมาทุกยุคทุกสมัยค่ะ ทุกวันที่มีป้าไพอยู่ในห้องผ่าตัดอะแม่งโคตรดีเลย ต่อไปไม่มีป้าแล้วอะใครจะแก้บีดให้หนูอะอืมบ๊ายบายโชคดีนะป้านะ
ฮัลโหลป้าไพ แอบมาอัดวิดีโอให้ป้าตอนลูกชายหลับ จะบอกอะไรกับป้าดีนะ ป้าเกษียณแล้วป้าก็ พักผ่อนเนาะป้าทำงานมาตั้งนานมากๆแล้วตั้งแต่หนูยังเป็นนิสิตแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีป้าเนาะหนูก็ อาจจะเรียนจบปอเอกได้อย่างยากเย็นกว่านี้เพราะว่าป้าเนี่ยช่วยหนูเยอะมากๆในการทำงาน thesis ตอนปอเอกป้าช่วยหนูเลี้ยงแมวมาไม่รู้กี่ปีกี่ปีเนาะ อืมก็ ไม่รู้จะบอกอะไรป้าแล้วก็รักป้าเนาะแล้วก็ป้าก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคิดถึงนะคิดถึงก็แวะมาหากันบ้างนะคะ
ยายคือปรมาจารย์ผู้เปลี่ยนชีวิตหมอหลายๆคนทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ไข่ที่เหนียวมดลูกที่ลึกนมที่ตึงแน่นยายจัดการได้หมดทุกเคสเลย
ก็ถ้าพูดถึงคุณยายจะนึกถึงอะไรใช่ไหมคะ ก็จะต้องนึกถึงการเป็น พยาบาลนะคะที่ดีเป็น assist มือทองของหน่วยสูติกรรมของเรานะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะคุณยายก็จะเข้ามาช่วยเหลือตลอด อย่างเช่นการหามดลูกไม่เจอคุณยายหาเจอแน่นอนค่ะ แล้วก็ หลังจากเกษียณไปก็ขอให้คุณยายพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลังจากเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นึกถึงพยาบาลมือหนึ่งของสูติกรรมโรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬาค่ะ ไม่มีใครดึงมดลูกได้เก่งเท่าคุณยายอีกแล้วค่ะ แล้วก็นึกถึง คุณครูคนสำคัญที่ทำให้หนูเป็นหมอได้ในทุกวันนี้ค่ะ
นึกถึงป้าไพต้องนึกถึงเสียงนี้ค่ะ โอ้ยหมอเที่ยงคืนปะเนี่ย หรือว่าจะเป็นเออไม่ค่อยรักกันนะกับหมอเนี่ยไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ แต่ก็คือต้องขอขอบคุณป้าไพมากๆที่คอยช่วยเหลือมาตลอดแล้วก็คือเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งของหนูเลย ถึงแม้ว่าหนูก็จะแบบว่าเสียหายหลายแสนไปกับค่าไหม ค่านู่นค่านี่อย่างที่ป้าไพบอก เอ่อวันนี้หนูไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าหนูมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้แทนใจ ถ้าร้อนก็นึกถึงหนูนะคะ เอาไว้พัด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 นะคะ คุณยายรักคุณยายที่สุดในโลก
นึกถึงคุณยายก็จะนึกถึงความช่วยเหลือต่างๆค่ะที่คุณยายให้มาตั้งแต่แบบเริ่มมาทำงานเริ่มมาเรียนดิบแล้วก็จนผ่าตัดได้ก็คือคุณยายก็เป็นคุณครูอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะรักคุณยายนะคะ
คุณยายกลับไปอยู่บ้านแล้วดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอให้แข็งแรงตลอดปีแล้วก็ต่อตลอดไปนะคะ ถ้าเหงาก็กลับมารับจ็อบได้นะ อาทิตย์ละวันสองวันก็ยังดีจะได้แก้เหงา ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ คิดถึงนะคะ
เวลานึกถึงคุณยายคิดถึงความอบอุ่นคิดถึงความสุขที่คุณยายมอบให้ และเวลามีปัญหาคุณยายให้กำลังใจหนูเสมอ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกอย่างที่มอบให้หนู
ครับสวัสดีครับ คิดถึงยายนึกถึง ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ยายสอนให้ครับแล้วก็ตักเตือนต่างๆครับผมรักยายครับจุ๊บๆ
อยากขอบคุณป้าไพอะค่ะที่สอนงานตลอดการตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มาอยู่วันแรกจนจนป้าไพหมดเกษียณแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจเวลาที่ท้อแท้ในการทำงาน แล้วก็ท้อแท้ในชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากฝากป้าไพอะค่ะ ให้ป้าไพสุขภาพแข็งแรงให้มีความสุข กับ อ่าเรื่องอะไรชีวิตปลดเกษียณหลังปลดเกษียณขอให้ป้าไพได้เที่ยวอย่างมีความสุขไม่ต้องแบบเขาเรียกอะไรไม่ต้องซีเรียสเรื่องการทำงานแล้ว
สวัสดีครับยายไพ จริงๆเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้นะครับ อ่าอยากจะบอกขอบคุณคุณยายที่เคยสอนอะไรหลายๆอย่าง ทุกๆเรื่องเลยนะฮะ อ่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าให้ยายรักษาสุขภาพเยอะๆนะครับคิดถึงนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณยายสำหรับหนูนะคะก็ขอบคุณค่ะที่คุณยายคอยสอนงานตั้งแต่สองอาทิตย์แรกจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณที่คอยสอนว่าอันไหนควรทำอันไหนทำยังไงอะไรทำไม่ได้อะไรทำได้ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือคุณยายคอยห่วงใยหนูตลอด ขอบคุณสำหรับรองเท้าคู่แรกในห้องผ่าตัดที่หาให้ แล้วก็ หนูจะไม่ลืมคุณยายเลย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ หลังจากที่คุณยายเกษียณไปแล้วหนูอยากให้คุณยายดูแลสุขภาพมากๆระวังเรื่องล้มระวังเรื่องหน้ามืด แล้วก็ หนูรักคุณยายนะคะ
คุณยายเป็นเปรียบดังเสมือนเป็นแม่พระนะครับที่ คอยสอนนะครับแล้วก็คอยคอยช่วยเหลือคอยเป็น assist ให้ ในการผ่าตัดนะครับตั้งแต่เรียน diploma มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ คุณยายเกษียณไปแล้วก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับ
ถ้าพูดถึงป้าไพนะคะ ก็จะนึกถึงผู้ช่วยอันดับหนึ่งของสูติกรรมเลยค่ะ หลังจากนี้ขอให้ป้าไพสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะคุณยายประไพ คิดถึงแล้วก็ขอบคุณคุณยายมากๆที่คอยดูแลและเป็นกำลังใจให้หนู เมื่อนึกถึงคุณยายประไพจะนึกถึงญาติผู้ใหญ่ที่คอยดูแลและประคับประคองให้เราเติบโตออกสู่โลกกว้างได้อย่างมั่นใจ สุดท้ายนี้ขอให้คุณยายมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆในทุกๆวัน รักคุณยายนะคะ
สวัสดีครับอันหนึ่งและหมอมีนนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณจินลังซี ก็นึกถึงคุณยายก็จะนึกถึง ดีๆได้ดีๆมันมันจะขาดแล้วนะหมอ
เออ
นึกถึง
ก็อะไรวิธีการทำงานนี่แหละแบบว่าคุณยายชอบยูให้ทำอะไรอย่างเงี้ยผ่าตัด อืมแบบว่าอย่าไปหยองอะไรอย่างเงี้ยทำทำได้เรื่อย
เออ เออ
<laughs> ชอบหาเคสอืม
ก็ อืมก็การเกษียณนี้ขอให้คุณยายไปใช้ชีวิตอย่าง happy มีความสุข ถ้าจะขายขนมปังก็ขอให้ขายดีๆถ้าซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณคุณยายที่อยู่ช่วยเหลือเรามาโดยตลอด ตลอดสามปีที่มินเรียนหรือว่าตลอดหนึ่งปีที่หนึ่งเรียนเนาะเออ
ใช่นะก็ให้คุณยายมีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณถ้าไม่มีอะไรทำแล้วก็คิดถึงกันก็มาเที่ยวที่รังสิตได้ <laughs> ประมาณนี้
จบ ได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับป้าภัยต้อนะครับเอ่อวันนี้ป้าภัยเกษียณแล้วใช่ไหมครับต้อขอให้ป้าภัยมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับต้อก็คิดถึงแล้วก็รักป้าภัยมากๆนะครับป้าภัยเป็นเสมือนครูเป็นเสมือนอาจารย์ที่คอยสอนเทคนิคต่างๆ ให้ต้อนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอให้ป้าภัยมีความสุขมากๆนะครับ
ถ้าคิดถึงพี่ไพก็จะ คิดถึง ตอนที่ถ้ามีผ่าตัดยากๆถ้ามีพี่ไพอยู่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ก็หลังจากนี้ขอให้พี่ไพ มีชีวิตที่สงบสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
เอ่อพอนึกถึงยายไพรู้สึกถึงความสบายใจเสมอมาครับ รู้สึกว่ายายคอยให้กำลังใจตลอด คอย คอยบ่นคอยสอน คอยอยากให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้น มันเจอยายไพมาตั้งแต่ปีห้าปีหกจนมาเป็นดิฟสูแล้ว คุณยายก็ยังคงเป็น safe zone นั้นเหมือนเดิมครับ พอคุณยายจะไปแล้วก็รู้สึกโหวงๆแต่นนท์ก็อยากให้ยายไพพักเหมือนกันครับ มันก็ยังรักแล้วก็คิดถึงยายไพเสมอมาและตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย ก็หนูขอแสดงความยินดีในโอกาสที่คุณยายเกษียณอายุด้วยนะคะ หลังจากนี้หนูขอให้คุณยายมีความสุขเยอะๆ ได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากไป แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำค่ะ หนูขอบคุณสำหรับทุกคำสอนแล้วก็ทุกๆอย่างที่คุณยายเหมือนช่วยเหลือมาตลอดอะไรเงี้ยในช่วงทั้งตอนฝึกงาน แล้วก็ตอนที่มาเรียน diploma ยังไงขอให้คุณยายมีความสุขมากๆแล้วไว้มาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลค่ะ
บีมครับ
ก็พวกเราเป็นตัวแทนจาก intern นะคะ อยากจะขอบคุณยายไพที่เอ่ออยู่คู่กับสูติกรรมมานานมาก แล้วก็ช่วยสอนอะไรอะไรหลายๆอย่างให้เบลกับบีม แล้วก็เพื่อน intern คนอื่นด้วย รวมถึงสอนเบลตั้งแต่เรียนเลยปีห้าปีหก
ครับก็เนื่องจากเอ่องานเกษียณนะครับก็ขอให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันเกษียณนะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณยายก็คุณยายเกษียณแล้วเนาะก็ขอให้คุณยายใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะอย่างมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกหลานนะคะ ก็ขอบคุณที่คอยเป็น assistant มือหนึ่งมาให้กับทางหน่วยสูติกรรมตลอดเลยค่ะ คุณยายก็คงเหงาน่าดูเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับยายไพผมเพชรดิโปมานะครับ ก็ขอให้ยายไพมีความสุขหลังช่วงวัยเกษียณนะครับ ขอบคุณมากครับ
ป้าไพก็คือป้าที่ยิ้มตลอด เราแกล้งเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะโกรธ
สวัสดีครับป้าไพหมอสุดหล่อของป้าไพนะครับ ก็ขอให้ป้าไพเกษียณสำราญนะครับอ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมมีความสุขหลังเกษียณมากๆครับ
สวัสดีครับป้าไพขอบคุณป้าไพนะครับที่ช่วยเหลือเอ็นดูตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย ขอให้ป้ามีความสุขมากๆนะครับ รักป้าครับ
ป้าไพหญิงก็ขอขอบคุณป้าไพนะคะ ที่ช่วยสอนหญิงหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็ป้าไพเกษียณแล้วนะคะ ก็ขอให้ป้าไพพักผ่อนเยอะ ๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับป้าไพก็เกษียณแล้วนะครับ ก็ขอให้ป้ามีความสุขในช่วงวัยเกษียณนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อ่าเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจริงๆแล้ว ถ้าไม่มีป้าไพก็คงไม่มีออมในวันนี้เช่นกันเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังบอกเด็ก ๆ เสมอเลยว่าเนี่ยเออที่จุฬามีผู้ช่วยมือหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือป้าไพนั่นเองเนาะที่สอนพวกพี่มาจนพวกพี่สามารถทำหัตถการอะไรเหล่านี้ได้นะครับ ก็ไม่เคยลืมบุญพระคุณของป้าไพเลยนะครับ แล้วก็ยังรักป้าไพเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้ป้าไพมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
ถ้าถามถึงคุณยายไพ สิ่งเดียวที่ผมจะนึกถึงเลยก็คือขนมเทียนครับ